ผู้บริหารยืนยันแล้ว OPPO Find X แปด Ultra ไม่ได้เน้นแค่กล้อง แต่เป็นเรือธงเก่งรอบด้าน มีชาร์จไว หนึ่งร้อย วัตต์ ชาร์จเต็มใน สามสิบห้า นาที ล่าสุดได้มีการยืนยันแล้วครับว่า OPPO Find X แปด Ultra จะเปิดตัวทางการในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ครับ และช่วงนี้ก็มีการเผยข้อมูลออกมาอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ ล่าสุดผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์ของ OPPO ก็ได้ยืนยันข้อมูลเรื่องระบบชาร์จของเรือธงรุ่นใหม่นี้ออกมาแล้วครับ โดยชูได้เผยผ่านไวโบว่า OPPO Find X แปด Ultra จะไม่ได้เน้นไปที่การถ่ายภาพอย่างเดียว เพราะจะเป็นเรือธงเก่งรอบด้าน มีระบบชาร์จไวแบบเสียบสาย หนึ่งร้อย วัตต์ ที่สามารถชาร์จจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาเพียงแค่ สามสิบห้า นาที และไร้สายที่สูงสุด แปดสิบ วัตต์เลยครับ นี้เขายังได้บอกอีกว่ามาตรฐานกันน้ำของ OPPO Find X แปด Ultra จะยังเป็นระดับสูงสุดที่ ไอ พี หกสิบแปด และ ไอ พี หกสิบเก้า ส่วนสเปคอื่นของรุ่นนี้ตามรายงานก่อนหน้านี้ก็จัดเต็ม โดยเฉพาะกล้องที่ให้มามากถึง สี่ ตัว โดยจะมีสเปคคร่าวๆตามนี้ครับ สเปคกล้อง OPPO Find X แปด Ultra ตามข่าวลือ มีกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ แอล วาย ที เก้าร้อย ขนาด หนึ่ง นิ้ว พร้อมระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส กล้อง Ultra Wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้อง tele สาม เท่า ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ แอล วาย ที เจ็ดศูนย์หนึ่ง พร้อมระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส และกล้อง Periscope หก เท่า ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Elite รวมถึงให้แบตเตอรี่มาที่ หกพัน มิลลิแอมป์อีกด้วยครับ